สวัสดี เอฟ ซี ของมหายศพาเที่ยวครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เขามาให้กำลังใจครับ มาฮอดจอดถึง ที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือนำเสนอ วิวทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงามตระการตา กับบรรยากาศ ที่สวยงามครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา background คือ ภูเขาน้อยใหญ่สลับซับซ้อน โอ้ย งามงามได้บรรยากาศครับ อยู่บ้านผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยครับพี่น้อง ได้บรรยากาศนำกันครับ ในอากาศ มื้อนี้แดดร้อนคักพอสมควรครับพี่น้อง ฝนหยุดตกไปหลายวัน แต่ก็ยังเห็นทุ่งนาเขียวขจี สวยงามได้บรรยากาศนะครับ ได้บรรยากาศ นี่ไฮ่นาตากล้า วิถีชาวบ้าน วิถีชาวนา นะครับ วิถีชาวบ้าน วิถีชาวนา และยังมีคลองชลประทานนะครับ ที่กักเก็บน้ำไว้ใช้ช่วงช่วงหน้าแล้ง นี่แหละครับพี่น้องนี่ นอกเหนือจากป่า แล้วก็ยังไม่มีป่าอ้อยนำครับนี่ มีป่าอ้อยเขียวขจี และมีน้ำนะครับ น้ำจากฝายจากเขื่อนที่ล้นนะครับก็ไหลนะครับ โอ้ย น้ำใสดีครับพี่น้อง นี่ นี่คือบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ มาสัมผัสกับธรรมชาติ ที่สวยงาม ที่ได้บรรยากาศ อันนี้คือป่าอ้อยครับ นี่คือป่าอ้อยนะครับ นี่คือนาครับพี่น้อง อู้สวยงามครับ นี่ สวยงามได้บรรยากาศ มีคลองน้ำส่ง คลองน้ำไหล นี่นะครับ เห็นแล้วก็คิดถึงในอดีตแหละครับ นี่คือวิถีบ้านๆ วิถีบ้านๆในช่วงฤดูฝนนะครับ เป็นประเภทนาดำนาหว่านก็สวยงามคือกันครับ นี่ นาดำนาหว่านวิถีบ้านๆ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ทุกเสียงทุกสาย คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ